สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ต้นไม้นิรันดร์เสียงต่ำและแหบห้าวดังขึ้น แต่ในช่วงเวลาต่อมา สีแดงเข้มก็กลายเป็นสีแดงบริสุทธิ์ใสราวกับทับทิม ซูเหรารู้สึกเพียงว่าจิตสำนึกของเขาอยู่ในภวังค์ชั่วขณะหนึ่ง ในช่วงเวลาต่อมา แขนขวาของเขาก็หลุดออกจากร่างของเขา แม้ว่าแขนขวาอีกข้างหนึ่งจะงอกขึ้นทันทีเกือบจะในทันที แต่มือขวาเดิมของเขาก็ยังถือหอกมังกรเงินไว้ ชายคนนั้นคว้าหอกมังกรเงินทันที และด้วยแสงสีแดงเข้มเขาก็หายไปจากอากาศ ไอ้พวกเลว ซูเหราโกรธจัด พลังงานชีวิตอันน่าสะพรึงกลัว หลั่งไหลออกมาทันทีปิดกั้นพื้นที่โดยรอบทั้งหมด แต่ทว่าร่างนั้นดูเหมือนจะไม่เคยปรากฏมาก่อน ทั้งหมดนี้ฟังดูช้าที่จะพูดแต่จริงๆแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียว ร่างสีแดงเข้มใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ จากการโจมตีด้วยความประหลาดใจ จนได้รับชัยชนะ หอกมังกรเงิน ถูกพรากไปงั้นเหรอ ในเวลานี้ร่างของหลานเซียนฉูยังคงอยู่ในอากาศ และรากของซูเหราก็โอบล้อมทุกคน และทำให้พวกเขากลับมานั่งที่เดิม รวมถึงอันเป่ยจิว ซูเหราบนเวทีก็หายไปในพริบตา อันเป่ยจิวยังถูกดูดด้วยแรงดึงดูดอันแรงกล้าก่อนหน้านี้ และยังได้รับความช่วยเหลือจากรากของต้นไม้ของซูเหราอีกด้วย เธอคิดกับตัวเองว่าเธอค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่คนสองคนที่ต่อสู้กันช่วงสั้นๆบนเวทีก่อนหน้านี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นมหาอำนาจระดับเทพที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ต่อหน้าระดับเทพ เธอค้นพบอย่างน่าเศร้าว่า เธอไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงๆ และยังคงต้องถูกควบคุม อาจารย์นาน่าไปไหน ในขณะนี้เสียงประหลาดใจของหลานเซียนโหยก็ดังเข้ามาที่หูอันเป่ยจิวเธอหันกลับไปด้วยความตกใจทันทีใช่ไหมนาน่าซึ่งเคยนั่งข้างเธอมาก่อนหายไปแล้วในเวลานี้หน้าที่ซึ่งห่างออกไปหลายร้อยลี้จากเมืองซือไหลเคอร์ในความว่างเปล่าทันใดนั้นก็มีรอยแตกปรากฏขึ้นและร่างสีแดงเข้มก็เปล่งประกายออกมาทันที เขาสวมเสื้อคลุมสีแดงเข้มเขาถือดาบคมสีแดงเข้มสองเล่มในมือขวาและหอกมังกรเงินในมือซ้ายแขนขวาของซูเหราก็หายไป เสื้อคลุมสีแดงเข้มที่อยู่ข้างหลังเขาทำให้คลื่นเปลวไฟสีแดงเข้มพุ่งสูงขึ้นและเขาสวมหน้ากากบนใบหน้าเพื่อปกปิดรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเขา เขาหายใจเข้ายาวและพูดกับตัวเองว่าโชคดีที่เสื้อคลุมแห่งการปกปิดของพระเจ้าสามารถปกปิดลมหายใจได้ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีทางหนีจากการล็อกของต้นไม้นิรันดร์ได้จริงๆเราต้องออกจากดาวแม่โดยเร็วที่สุดในขณะนี้ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและในอากาศและรอกคลื่นคายน้ำก็ปรากฏขึ้นในทุกที่ทุกทางรอบตัวเขา แสงสีเงินแวบวับและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ไกล ผมสีเงินยาวของเธอถูกมัดเป็นเปียยาวที่ด้านหลังศีรษะและเธอสวมหน้ากากบนใบหน้าโดยมีดวงตาสีม่วงใสเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่เผยให้เห็น ส่งหอกมังกรเงินมาให้ข้าเธอพูดอย่างใจเย็นม่านตาของเขาหดตัวอย่างรุนแรงเขาไม่เข้าใจว่าทำไม เมื่อเขาปกปิดรัศมีและจิตสำนึกของเขาไว้อย่างสมบูรณ์ด้วยเสื้อคลุมแห่งเทพเจ้าและแม้แต่ต้นไม้นิรันดร์ก็ไม่สามารถสัมผัสตำแหน่งของเขาได้แต่ยังมีคนสามารถไล่ล่าเขาได้นี่มันเป็นไปไม่ได้เลยเขาวางแผนสำหรับการดำเนินการในวันนี้มาเป็นเวลานานด้วยอาวุธระดับเทพเจ้าทั้งสองชิ้นบนร่างกายของเขา เขาเชื่อว่าเขาไม่มีข้อผิดพลาดดังนั้นเขาจึงกล้าที่จะดำเนินการในช่วงเวลาวิกฤตแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะถูกหยุดยั้งยิ่งไปกว่านั้นในความทรงจำของเขาคนตรงหน้าเขาไม่ใช่คนแข็งแกร่งจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ ในขณะนี้เขารู้สึกว่าหอกมังกรเงินในมือของเขาสั่นอย่างรุนแรงและเขาได้เปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขาอย่างเต็มกำลังพยายามควบคุมหอกมังกรเงิน ผู้หญิงที่อยู่ตรงข้ามเพียงแค่จับมือของเธอและหอกมังกรเงินในมือของเขาก็ปล่อยเสียงคำรามของมังกรที่น่ายินดีมันเป็นเสียงคำรามของมังกรที่มีอารมณ์นับไม่ถ้วนเช่นความตื่นเต้นความปรารถนา อาวุธระดับพระเจ้าอาวุธระดับพระเจ้าทั้งหมดก็มีอารมณ์ของตัวเองจิตวิญญาณของอาวุธระดับพระเจ้าที่ทรงพลังไม่ได้ด้อยกว่ามนุษย์แต่อาวุธระดับพระเจ้าไม่เคยเปิดเผยจิตวิญญาณของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ในขณะนี้หอกมังกรเงินในมือของเขาสั่นอย่างรุนแรงและมีเกล็ดสีเงินรูปไข่ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของหอกส่วนล่างของหอกแตกออกและอัญมณีสีขาวเงินก็ปรากฏขึ้นพร้อมเบ่งบานทันทีด้วยแสงหลากสี เขาไม่สามารถถืออาวุธระดับเทพเจ้าในมือได้อีกต่อไป เมื่อเสียงคำรามของมังกรดังขึ้น หอกมังกรเงินก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และกลายร่างเป็นมังกรเงินในอากาศ เป็นไปได้ยังไง เขาอุทาน ชั่วครู่ต่อมา หอกมังกรเงินก็กลายเป็นจิตวิญญาณมังกรเงิน ตกลงมาจากท้องฟ้า และตกลงไปอยู่ในมือของหญิงสาวที่อยู่ตรงข้าม หอกมังกรเงินในมือของเธอเปลี่ยนรูปลักษณ์ ปลายของหอกหายไป แทนที่ด้วยอัญมณีเงินขนาดใหญ่ที่มีแสงหลากสีอยู่ด้านบน เกล็ดรูปวงรีปรากฏบนเสาหอกจากนั้นหอกก็กลายเป็นไม้เท้า ดวงตาสีม่วงของเธอมีความยินดีที่หาได้ยาก เธอไม่รู้ว่าทำไม เธอถึงมีความสุขมากราวกับว่า เธอรู้สึกเหมือนมีเพื่อนเก่ากลับมาอยู่ข้างๆเธอ เธอโบกมือเบาๆไม้เท้าที่เปลี่ยนจากจิตวิญญาณมังกรเงินและทันใดนั้น โลกรอบตัวเธอก็เต็มไปด้วยสีสัน ชายในชุดคลุมสีแดงเข้มรู้สึกว่าพลังงานทั้งหมดของสวรรค์และโลกไม่เกี่ยวข้องกับเขาในขณะนี้ และชายที่อยู่ตรงข้ามเขาคือแก่นแท้ของโลกทั้งใบ ระดับหนึ่งร้อยสิบ เขาพูดด้วยความตกใจ ออกไปให้พ้น หญิงสาวผมสีเงินพูด พร้อมกับโบกไม้เท้าในมือเบาๆทันใดนั้นก็มีเสียงดังในท้องฟ้า จากนั้นพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้น และชายคนนั้นก็ถูกพุ่งออกไปห่างออกไปหนึ่งหมื่นเมตรในทันที ในขณะนี้ท้องฟ้าทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินและเขียว ชายคนนั้นเกือบจะกัดฟันให้หักเป็นชิ้นๆ อาวุธระดับพระเจ้าที่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มาก็หายไปแล้วในขณะนี้ เขายังรู้สึกถึงความโกรธจากดาวโต้หลัวทั้งหมด ความโกรธของต้นไม้นิรันดร์ซึ่งเป็นแกนกลางของโลกทั้งใบคือความโกรธของโลกใบนี้ ไม่เพียงแต่เขาล้มเหลวในการได้มา ซึ่งอาวุธระดับพระเจ้า เขายังต้องรับโทษด้วย ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆ บ้านประมูลโรงเรียนซือไรเคอร์ถูกปิดตัวแล้วในเวลานี้ แม้ว่าทั้งเมืองซือไรเคอร์จะยังคงสงบ แต่รัศมีอันทรงพลังมหาศาลก็ล้อมรอบที่บ้านประมูล อาจารย์นาน่าไปไหน หลานเซียนอยู่จ้องไปที่อันเป่ยเจียวที่อยู่ข้างๆเขาด้วยดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อเย็นไหลออกมาจากหน้าผากของอันเป่ยเจียว หากเธอไม่เห็นนาน่ายังคงอยู่เคียงข้างเธออย่างชัดเจน เมื่อร่างสีแดงเข้มปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ เธอคงสงสัยว่านาน่าน่าจะเป็นคนที่ลงมือทำ ข้าควรทำอย่างไรถ้าจู่ๆคนระดับเทพผู้ทรงพลังเช่นนั้นหายตัวไป เธอสับสนอยู่ครู่หนึ่งจนรู้สึกเสียใจ ที่ต้องรับหน้าที่ดูแลนาน่าในเวลานั้น สิ่งที่เธอต้องการทำคือการเข้าใกล้มหาอำนาจระดับเทพ สัมผัสถึงความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเธอ และเสนอแนวคิดสำหรับตัวเอง เพื่อทะลวงไปสู่ระดับเทพในอนาคต แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องใหญ่เช่นนี้จะเกิดขึ้นในเมืองซือไรเคอร์ มีคนคว้าอาวุธระดับเทพของโรงเรียนซือไรเคอร์ในเมืองซือไรเคอร์ และทำสำเร็จ นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่สร้างความฮือฮาในสหพันธรัฐที่สำคัญ เขาไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องอีกกี่เรื่อง ข้าอยู่นี่ ข้าเพิ่งถูกส่งมาที่นี่ ทันใดนั้นเสียงของนาน่าก็ดังขึ้น ทุกคนหันไปมองและเห็นนาน่านั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งและแถวเดียวกันยืนขึ้นและเดินไปหาพวกเขา เมื่อได้ยินเสียงของเธออันเป่ยจิ๋วก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกตราบใดที่เธออยู่ที่นี่มันจะเป็นเรื่องดีเธอกลัวนาน่าแย่งชิงอาวุธระดับเทพมากที่สุดแล้วนาน่าก็หนีหายไป เป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนความจริงที่ว่าเธอเป็นเทพสงครามในหอเทพสงครามจากผู้ทรงพลังในโรงเรียนซือไดเคอร์เมื่อโรงเรียนซือไดเคอร์ติดตามเรื่องนี้เธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ในขณะนี้คนกลุ่มหนึ่งเดินมาจากหลังเวทีหลิงยี่ยี่ก้าวไปข้างหน้าและดวงตาของเธอก็จับจ้องไปที่อันเฟยจิว อันเฟยจิวหายใจเข้าลึกๆและพยายามสงบสติอารมณ์ให้มากที่สุดตราบใดที่นาน่าไม่หายตัวไป และยังอยู่ที่นี่เธอก็ไม่ต้องกังวลมากนักแม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านบนก็รองรับได้ อันเป่ยจิวหอเทพสงครามข้าสงสัยว่าจุดประสงค์ของเจ้าในการมาที่โรงเรียนซือไดเคอร์ของเราคืออะไรหลิงยี่ยี่พูดอย่างเย็นชา เทพสงครามปีศาจเมื่อได้ยินชื่อนี้หลานเซียนหยูและตงเฉียนเชียวก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งขณะที่หนานเจิงและหลานเซียวก็เบิกตากว้าง ในสหพันธรัฐมีเพียงผู้คนจากหอเทพสงครามเท่านั้นที่สามารถมีฉายาว่าเทพสงครามได้และนี่คือเทพสงครามไม่ใช่เทพสงครามในขั้นตอนเตรียมการหรือสมาชิกสามัญของหอเทพสงครามกล่าวอีกในหนึ่งคนที่พูดคุยกับพวกเขาบ่อยครั้งในช่วงนี้และเข้าถึงได้ง่ายมากคือเทพสงครามที่กระตือรือร้นในหอเทพสงครามจริงๆ อันเป่ยจิวกล่าวว่า ข้าเพิ่งมากับเพื่อนเพื่อดูนักเรียนของเธอข้าไม่มีเจตนาอื่นใดเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นมีคนกล้ามาที่โรงเรียนซือไดเคอร์เพื่อก่อปัญหางั้นเหรอหลิงยี่ยี่พูดอย่างจริงจังว่า ข้าจำเป็นต้องรู้แผนการเดินทางทั้งหมดของเจ้าก่อนที่เรื่องนี้จะได้รับการตรวจสอบอย่างชัดเจน ข้าเกรงว่าเจ้าจะต้องอยู่และให้ความร่วมมือกับการสอบสวน อันเป่ยจิ๋วไม่ได้ปกป้องหรือประท้วงเธอแค่พยักหน้า ข้าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่แต่ข้าสามารถติดต่อสำนักงานใหญ่ได้หรือไม่หลิงยี่ยี่รังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังพยักหน้าตกลงเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งการสูญเสียหอกมังกรทองไม่ใช่แค่เรื่องของโรงเรียนซือไดเคอร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสหพันธ์ด้วยติดต่อหอเทพสงครามและบอกพวกเขาตามความเป็นจริงปรมาจารย์สาราเทพสมุทรของเราจะมาที่นี่เร็วๆนี้ ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรงั้นเหรอ ผู้นำที่แท้จริงของโรงเรียนซือไดเคอร์หรือหนึ่งในผู้นำของสหพันธ์ผู้แข็งแกร่งระดับตำนาน ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรนั้นลึกลับมาก และมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่า ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรคือใคร สาราเทพสมุทรของโรงเรียนซือไดเคอร์มีรองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรสี่คน ซึ่งทั้งหมดเป็นวิญญาจารย์ระดับเทพ โดยปกติรองปรมาจารย์สาราทั้งสี่จะเป็นคนรับหน้าแทนคราวนี้เพื่อเห็นแก่หอกมังกรทอง ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรได้ออกมาข้างหน้าเป็นการส่วนตัวหรือไม่ ชั่วขณะหนึ่งอันเป่ยจิวซึ่งค่อนข้างผ่อนคลายอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลอีกครั้ง พวกเขาจะรู้ไหมว่านาน่าเป็นมหาอำนาจระดับเทพ ถ้าพวกเขารู้เรื่องนี้คงจะลำบากมาก ในเวลานี้เธอรู้สึกปวดหัวหัวจะแตก ข้าไม่ควรมางานประมูลครั้งนี้เลยจริงๆ ถ้าไม่มาก็ไม่มีอะไรมากมาย ศิษย์พี่ แล้วพวกเราล่ะ พวกเราจะอยู่ด้วยไหม หลานเซียนหยูถามหลิงยี่ยี่ หลิงยี่ยี่เหลือบมองเขาและพูดว่า เจ้าอยู่ที่นี่ก่อน ข้าคงต้องลงทะเบียน ตกลง หลานเซียนหยูเห็นด้วย จากนั้นเขาก็หันไปหาหลานเซียวและหนานเจิงแล้วพูดว่า ท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องกังวล มันจะไม่เป็นอะไร เรารออยู่ที่นี่สักพักเถอะ ตกลง หนานเจิงตกลงอย่างรวดเร็ว ฉากนี้ทำให้เธอและหลานเซียวกลัวมาก นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ในระดับนี้ แม้ว่าจะเกิดขึ้นในทันที แต่รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวและแรงดูดอันทรงพลัง ที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ ยังคงทิ้งเงาขนาดใหญ่ไว้ในใจของพวกเขา นาน่าก็นั่งลงเช่นกัน ดวงตาของเธอสงบ แต่ลึกลงไปในดวงตาของเธอก็มีความปิติยินดี ผู้คนบางส่วนสวมเครื่องแบบโรงเรียนซือไดเคอร์ เริ่มเดินเข้ามา ทั้งหมดเป็นสีแดง เสื้อคลุมสีแดงหมายถึงร้านด้านใน ในเวลานี้ศิษย์ร้านด้านในจากโรงเรียนซือไดเคอร์ มากกว่า ยี่สิบ คนที่มีอายุมากที่สุด ดูเหมือนจะอยู่ในวัย สี่สิบ และคนที่อายุน้อยที่สุดดูเหมือนจะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี แต่ละคนดูจริงจังมากร้านเซียนโหยก็เห็นคนรู้จักรวมถึงถังเย่ด้วย พวกเขากำลังลงทะเบียนผู้ประมูลแต่ละราย โดยไม่รู้ว่ากำลังตรวจสอบอะไรอยู่ มากับข้าเซียนโหยพาครอบครัวของเจ้ามาด้วย เทพสงคราม ใครคือเพื่อนที่เจ้าพามาด้วย หลิงยี่ยี่ ถามโดยตรงเมื่อเขาเดินมาอีกครั้ง อันเป่ยจิวเหลือบมองนาน่าแล้วพูดว่า คนนี้ไง เธอเป็นอาจารย์ของหลานเซียนโหย เธอชื่อว่านาน่า จากนั้นหลิงยี่ยี่ก็สังเกตเห็นการปรากฏตัวของนาน่า เมื่อมองดูใบหน้าที่สวมหน้ากากของเธอเธอก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วถามอันเป่ยจิ๋วว่า เป็นคนของเจ้างั้นเหรอ อันเป่ยจิ๋วรังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่พยักหน้า พวกเขาคือคนของเรา หลิงยี่ยี่กล่าวว่าถ้าอย่างนั้น เรามาคุยกันเถอะ ภายใต้การนำของเธอ ทุกคนถูกพาไปที่ลานหลังเวที ในเวลานี้มีหลายคนกำลังรออยู่ที่ลานนี้แล้ว เจ้าอีกแล้วงั้นเหรอ เสียงที่ไพเราะดังขึ้นและดวงตาที่ประหลาดใจบางดวง ก็จ้องมองไปที่หลานเซียนโหย เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างสง่างามสงบ และสง่างามมากหลานเซียนโหยทำให้เขาสับสนเล็กน้อย นี่ใคร รู้จักข้าด้วยงั้นเหรอ หลิงยี่ยี่รีบพูดว่าเซียนโหยนี่คือรองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรของเรา ที่มีชื่อว่าหวังเทียนโหยหลานเซียนโหยไม่รู้จักเขา แต่หวังเทียนโหยรู้จักผู้ชายตัวน้อยคนนี้ ตั้งแต่ตอนที่แย่งเขามาจากโรงเรียนแห่งชีวิตที่ทะเลสาบเทพสมุทรไปจนถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากถังเร่อในโรงเรียนสื่อไรเคอร์ เมื่อเขามาพบหลานเซียนโหยเขาเป็นห่วงเด็กคนนี้มาโดยตลอดกังวลมาก เขารู้ด้วยว่าหลานเซียนโหยได้ผลการสอบครั้งนี้เท่าไหร่ แล้วเขาจะไม่แปลกใจได้อย่างไรเมื่อเห็นหลานเซียนโหยที่นี่ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์หวัง หลานเซียนโหยรีบทักทายด้วยความเคารพ สวัสดีพรหมยุทธเทพเจ้าสายฟ้า หวังเทียนโหยข้าคืออันเป่ยเจียว อันเป่ยเจียวก็ก้าวไปข้างหน้า และแสดงความเคารพด้วยความเคารพ พรหมยุทธเทพเจ้าสายฟ้าหวังเทียนโหยเป็นตัวเอกในโรงเรียนซือไดเคอร์ และเป็นผู้มีอิทธิพลที่โด่งดังที่สุดในโรงเรียนซือไดเคอร์ หวังเทียนโหยพยักหน้า ริมฝีปากของหลิงยี่ยี่ขยับ และเธอก็พูดกับเขาสองสามคำ หวังเทียนโหยหันศีรษะไปในทิศทางของนาน่าและหรี่ตาลงเล็กน้อย ท่านช่วยถอดหน้ากากออกได้ไหม นาน่าพูดอย่างใจเย็น ทำไมข้าต้องถอดหน้ากากออก หวังเทียนโหยเลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วถามว่า ทำไมท่านถึงจะเอามันออกไม่ได้ นาน่าพูดว่าเพราะข้าไม่ต้องการ อันเป่ยจิ๋วมีความกังวลเล็กน้อยพูดขึ้นว่า นาน่า ตัวตนของหวังเทียนโหยคืออะไร นั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในโลกสำคัญมาก ฐานะเขาสูงกว่าซูเรา และอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาโดยตลอด ตอนนั้นเขาเคยไปที่หอเทพสงครามในเวลานั้น เขายังไม่ได้เป็นเทพเจ้า และเขาท้าทายในหอเทพสงคราม และต่อสู้เป็นเวลาสามวัน เขายังเคยท้าทายผู้มีพลังอำนาจในระดับเทพด้วยความแข็งแกร่งของเขา ซึ่งอยู่ในตำแหน่งราชทินานามพรหมยุทธ์ เขามีอารมณ์ที่ไม่ดีอยู่เสมอ หวังเทียนหยูกล่าวว่า ตามวิดีโอที่เราดึงมา หลังจากที่ผู้โจมตีหายไป ท่านก็หายไประยะหนึ่งด้วย แม้ว่าจะสั้นมาก โปรดอธิบายว่าท่านไปที่ไหน นาน่าพูดว่า ข้าก็ไปไล่ล่าคนคนนั้น ตามทันไหม ดวงตาของหวังเทียนหยูหรี่ลง ไม่ รัศมีของเขาควรถูกซ่อนไว้ด้วยอาวุธระดับเทพและไม่สามารถลอกได้ ข้าแค่ไล่ตามเขาตามความผันผวนที่หลงเหลืออยู่ในพื้นที่ของเขา ข้ากลับมาก่อนที่จะตามทัน นาน่าพูดอย่างใจเย็น จากคำพูดของเธอหวังเทียนหยูทำได้ ไม่ได้ยินผิด น้ำเสียงและการแสดงออก และลมหายใจของเธอล้วนสงบ หวังเทียนหยูหรี่ตาลงเล็กน้อย ข้าไม่รู้ว่าเมื่อใดที่หอเทพสงครามมีผู้มีพลังอำนาจเช่นนี้ อันเป่ยจิวรีบพูดว่า การดำรงอยู่ของท่านนาน่าเป็นความลับของหอเทพสงครามของเรามาโดยตลอด เป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่เธอยอมรับเซียนหยูเป็นลูกศิษย์และสอนเทคนิคการฝึกฝนของเซียนหยู ครั้งนี้เธอได้เดินทางมาพิเศษเพื่อดูเรื่องของเขาในวันนี้ พวกเราที่หอเทพสงครามรับประกันว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา และเราจะร่วมมือกับโรงเรียนสื่อไดเคอร์เพื่อค้นหาเจ้าหัวขโมยคนนั้นอย่างแน่นอน หวังเทียนหยูพยักหน้าเบาๆ โปรดรออยู่สักครู่ ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรของเราจะมาที่นี่เร็วๆนี้ หลังจากที่ท่านอาจารย์ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรมาแล้ว เจ้าจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง หลังจากพูดแล้วเขาก็เดินไปที่โซฟาข้างๆ แล้วนั่งลงทำสมาธิ อันเป่ยเจียวเหลือบมองไปที่หวังเทียนหยูด้วยความประหลาดใจ เมื่อใดที่อดีตพรหมยุทธเทพเจ้าสายฟ้าซึ่งปัจจุบันเป็นเทพเจ้าสายฟ้ากลายเป็นเรื่องง่ายที่จะพูดด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ